เซอร์ซาลาลากราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องไปนะคะ นกแต่แต่บินความป้าไพ่ผู้ใดกินข้าวคำใหญ่มันก็อ้วนส่วนตัวนี่ก็ซอยนะคะเนาะ พี่น้องมื้อนี้ ต่อจากมื้อวานนะคะเนาะมื้อวานข่อยเว้าเรื่องมาพ่อสามีฝรั่งได้จังไดมื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่องมาอ่าเมื่อข่อยมาอยู่เยอรมันแล้วเนี่ยข่อยเฮ็ดจังไดแน่เนาะค่ะเนาะพอมาอยู่เยอรมันเนี่ยประมาณ ต่อจากมื้อวานแล้วเนาะ อันพ่อมาอยู่เยอรมันนี่นี่ประมาณครั้งแรกเนี่ยก็คือแบบว่าต้องไปเรียนหนังสือเลยนะคะเนาะอ่ารัฐบาลกำหนดไว้ว่าเจ้าต้องเรียนแปดร้อยชั่วโมงอันเถอะว่าเจ้าเรียนแปดร้อยชั่วโมงเนี่ย อ่าแล้วก็รัฐบาลเขาสิซอยหนึ่งหนึ่งหนึ่งปีตอนนั้นเขามาเท่าไหร่สองพันสองพันหาเนาะหนึ่งปีเพิ่นสิซอยอ่าเดือนละร้อยยูโรว่าซั่นนะเขาก็ไปเรียนเนาะ ไปเรียนอันนี้มายุคจริงๆนะหลังจากแต่งงานแล้วนะไปเรียนปุ๊บข่อยก็ไปเรียนโอ้ย แต่แต่ข่อยแต่ข่อยอยู่โรงเรียนบ้านนอกพี่น้องเอ้ยข่อยก็ยังบ่อยากเรียนอยู่บ้านข่อยเมืองพ้นขอนแก่นข่อยยังบ่อยากเรียนข่อยขี้คร้านเรียนค่ะข่อยซังโรงเรียนข่อยเป็นคนบ่มักเรียนน่ะข่อยเป็นคนเรียนบ่ปองเป็นคนบ่สว่างสว่างเป็นคนมีแต่ง่วงนอนน่ะพี่น้องคือแบบว่าบ่มีมื้อใดข่อยสิบ่หิวนอนก็หิวนอนซุมื้อเออ เป็นคนร่างกายอ่อนเพลียนะคะเป็นคนเลือกจังพี่น้องบัดทีนี้ข่อยก็ไปเรียนเนาะ Volkshochschule เนาะที่แรกก็ไปเรียนในมิวนิกนะคะเนาะมื้อละเท่าไหร่ล่ะ สี่ชั่วโมงจริงๆแล้วมันก็เรียนแค่สามชั่วโมงแล้วก็เบรกพร้อมสามหรือสี่ชั่วโมงเราก็จำบ่ได้ไปเรียนประมาณคอร์ส สามเดือนแล้วก็เบรกสามเดือนแล้วก็เบรกนะจำบ่ค่อยได้แล้วพี่น้องบัดที่นี่เขาก็ให้อ่า เอ่อสักประพอประมาณได้เรียนได้ สักได้ประมาณเอ่อ ห้าเดือนหกเดือนนี่ล่ะข่อยก็เลย ไปเฮ็ดใบขับขี่พร้อมเฮ็ดใบขับขี่พร้อมเนี่ยข่อยมาอยู่ได้หกเดือนอีหลีนะบ่นับจากที่ว่าข่อยอันมาเที่ยวเด้ข่อยมาอยู่ได้หกเดือนข่อยก็เลยเฮ็ดใบขับขี่พร้อมเฮ็ดใบขับขี่นั่นก็ภาษาเยอรมันก็บ่ทันได้เก่งคักเด้พี่น้อง แต่บัดที่นี่ข่อยก็เปิดดิกสุโตข่อยเปิดดิกชันนารีสุโตเลยตะกี้สมัยตะกี้มันสิมีสื่อข้อสอบเป็นภาษาไทยได้ของคุณสีดาเกรบนะคะคุณสีดาเกรบเป็นล่ามนะคะอยู่มิวนิกนะคะเนาะก็สิมีข้อสอบภาษาไทยนะคะอ่านอ่านแล้วก็เทียบกันกับภาษาเยอเยอรมันเนี่ยก็เทียบกันภาษาก็เปิดดิกนะคะเนาะคือแบบว่าหน้าข้อสอบข่อยเนี่ยแบบมีคำแปลทุกแม่ทุกแม่ทุกแม่ทุกอย่างไหมพี่น้องดีได้ดาสนะข่อยก็เฮ็ด ข่อยก็เฮ็ดใบขับขี่ควบไปนำเพราะว่าอันข่อยอยู่บ้านนอกน่ะพี่น้องรถบัสมันก็บ่ค่อยมามาเร็วเนาะบางทีก็มี เอ่อมื้อหนึงก็มีชั่วโมงนึงแล้วก็ต้องรออีกสองชั่วโมงต้องรออีกสามชั่วโมงสินะบ่ได้มีเบิดมื้อนะบัดที่นี่เบิดคันรถก็มีแต่ข่อยผู้เดียวข่อยนั่งรถเบนซ์เด้พี่น้องเอ้ยนั่งรถเบนซ์แล้วมีคนขับ private อีกต่างหากรถคันบักใหญ่มีข่อยผู้เดียวเออฝรั่งผู้ใดเขาก็มีรถเนาะเขาก็นั่งรถเมล์เนาะ นอกจากว่าผู้ใดที่ว่าอันอันที่แบบว่านั่งรถไฟไปต่อเพื่อสิประหยัดอันค่ารถค่าลานะพี่น้องไปที่นี่เขาก็ไปเรียนเนาะโอ้ ยเรียนยากยากแนวข่อยบ่มักเรียนเนาะ บัดทีนี้ภาษาเยอรมันก็ก็บ่คิดว่ามันจะยากกว่านี้เนาะพี่น้องมันมีคำอิ Artikel ไหมสามคำไหมสมสมสมมติว่าภาษาอังกฤษเนาะแอ the นะคะ C H E เนาะ the นะ the เขาว่า the จังซี่ the นะคะเด้อภาษาอังกฤษต้อง the บ่แม่น the เด้ the the นะเขาว่าดอกว่าข่อยลอกลอกลอกเลียนเขาบาที่นี่ภาษาเยอรมันมันสิมีคำ Artikel นะคะ die der das นะคะ die der das เนี่ยนะคะอ่า die ก็คือเป็น feminine ค่ะเป็นผู้หญิงนะคะ der เนี่ยเป็นผู้ชายนะคะอ่า das เนี่ยคือเอ่อเป็นคือคือ it นี่แหมเป็นทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายทั้งอีหยังก็สร้างเถอะมันเป็น grammar ที่แบบว่ายากมากนะคะข่อยก็เทิงเรียนไปก็เทิงโอ้ข่อยบ่มักเฮ็ดการบ้านแต่พัดได้แต่พัดข่อยน้อยข่อยก็มักลอกตะการกันบ้านคุณเชื่อบ่แต่พัดข่อยเรียนมัธยมเนี่ยข่อยบ่เคยเฮ็ดการบ้านเลยข่อยไปลอกเอาเออเชื่อบ่ตอนข่อยจบม หกนี่อัน อันครูคนหนึ่งเล่าอันสอนคณิตเนาะเราเป็นอันหมู่ของหน้าข่อยเราเลยว่า อันเหมียว อัน ไปลอกมาซะไปสิให้สิให้จบดอกว่าซั่นว่า <laughs> ไปสร้างที่สุดวิชาคณิต <laughs> โอ้ยจะเป็นปึกนะสาโหดพี่น้องบ่มักเรียนนะบ่มักเรียนเลยล่ะบัดที่นี่อัน อันไปเรียนทั้งเฮ็ดไปกับพี่แต่ว่าข่อยก็เป็นคนนี่อย่างหนึ่งเด้อพี่น้องถึงว่าสิบ่มัก แต่ว่าสิ่งใดที่มันจำเป็นข่อยก็ต้องฝืนเฮ็ดให้มันได้มาล่ะพี่น้องบัดทีนี้อัน จักอยู่ประมาณหกเดือนก็เฮ็ดใบขับขี่ไปนำบัดที่นี่ก็เลยแบบตอนมันนั้นมันก็เบรกเรียนพอดีเฮ็ดใบขับขี่ เอ่อเอ่อเรียนมันก็เรียนห่างๆบัดที่นี่ข่อยก็เลยลองสมัครงานเบิ่งอยู่ในมิวนิกนะคะเนาะในมิวนิกจากบ้านข่อยนี่ห่างกันประมาณเกือบสามสิบกว่ากิโลเด้อพี่น้องสามสิบ สามสิบห้ากิโลเนาะข่อยต้องไปนั่งนั่งรถไฟไปนั่งรถบัสแล้วก็นั่งรถไฟไปเรียนในมิวนิกนะคะพี่น้อง มิวนิกเอ่อ เป็นตัวเมืองนะคะเนาะบัดที่นี่ข่อยไปอันเอ่อสมัครงานอยู่ห้างห้างหนึ่งเนาะ ห้างเอ่อ Karstadt Oberpollinger ตรง Marienplatz ตรง Walking Street นะผู้ใดมาเที่ยวมิวนิกประเทศเยอรมันเนี่ยก็สิมักไปเที่ยวหม่องหันล่ะค่ะหม่องที่เขาขายกระเป๋าแบรนด์เนมใหญ่นะคะแบบห้างหลังเทิงมันสิเป็นรีสอร์ทนะคะมันสิเป็นรีสอร์ทบุฟเฟ่เนาะมันสิเป็นร้านอาหารบุฟเฟ่เนาะข่อยไปสมัครเป็นกุ๊กพี่น้องข่อยบ่เคยเฮ็ดกุ๊กจักเที่ยข่อยแต่มีมีข่อยข่อยมีความคิดว่าข่อยอยากเป็นกุ๊กบ้างเพราะว่าข่อยเฮ็ดงานสายโรงแรมมาเนี่ยข่อยมีแต่อยู่ข้างหน้าตลอดเลยเป็นพนักงานต้อนรับเป็นพนักงานเสิร์ฟเป็นพนักงานบาร์เทนเดอร์เป็นพนักงานที่ว่าอยู่ข้างหน้าตลอดเลยบ่ได้บ่ได้เคยอยู่ข้างหลังบัดทีนี้อันข่อยก็เว้าภาษาอังกฤษก็ได้จักหน่อยคือจังพาที่แล้วที่ข่อยเว้าให้ฟังน่ะเนาะอ่าเขาบอกว่าบ่ให้เป็นกุ๊กเขาว่าให้เป็นแคชเชียร์ว่าซั่นว่า แคชเชียร์โอ้ยคนละนางรับอยู่พี่น้องมันก็ว่าบ่แม่นว่ามีแขกก็ว่ามันตื่นเช้าโพดเนาะข่อยบ่มักแคชเชียร์นั่งสบายแต่งตัวงามได้เป็นแคชเชียร์อ่าก็แค่เช็คเงินก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเนาะพี่น้อง บัดที่นี่ยิ้มแย้มแจ่มใสหลายจนว่าเพื่อนร่วมงานที่ว่าเป็นฝรั่งนำกันเขาบ่มักแหมข่อยก็ว่าข่อยก็ยิ้มทุกคนฮัลโหลฮอยู่แบบว่าเขาเคยเป็นคนไทยเขาเคยเฮ็ดงานด้านไทย service เขาก็ต้องเอ่อเป็นคนไทยก็ต้องแบบเอ่อยังไง land of smile เนาะเขาก็ต้องยิ้มแย้มแจ่มใสเนาะบัดฝรั่งเขาบ่ได้เป็นจังซั่นเด้อพี่น้องเขาบ่ได้ขอร้องให้อีแม่มากินข้าวเด้ผู้ใดอยากมากินก็กินเด้โอ้ยสวิตแตกต่างกันมาก ลูกค้ามัก เอ่อเจ้านายก็มักว่าเขาเป็นคน friendly แต่ว่า นางแคชเชียร์นำกันรู้สึกว่าสิบ่มักปานใดล่ะก็เลยแบบโอ๊ย รู้สึกว่าสิบ่บรรยากาศบ่ดีแล้วว่าถามคำตอบคำได้อีหลีมันเป็นไดแล้วอีกอย่างหนึงมันเงินเดือนก็น้อยพร้อมตื่นตื่นเช้าพร้อมตื่นตีห้าที่ว่าสิไปฮอดเอ่อที่ทำงานมาแปดโมงครึ่งจังซี่เนาะที่ว่าสิฮอดบ้านเนาะมันก็มันก็ดึกเนาะตอนนั้นทำงานสี่มื้อเอ่อต่ออาทิตย์เนาะค่ะแล้วก็เรียน ตอนนั้นมันก็จบชั้นกลางแล้วภาษาเยอรมันน่ะเรียนชั้นกลางแล้วบัดทีนี้ก็เรียนข่อยก็เลยคิดว่าโอ้ภาษาเยอรมันก็บ่ดีปานใดมันเรียนบ่ปะติดปะต่อเนาะแนวไปเที่ยวแล้วก็มาเรียนไปเอเอเอ มาเที่ยวกลับบ้านไปเรียนเมืองไทยไปเรียน เนาะมันก็บ่ปะติดปะต่อข่อยก็เลยเออไปเรียนเอ่อเขาเรียกอะไร conversation นะแบบ เอ่อฝึกภาษาเยอรมันน่ะ คือแบบว่าเอาโจโจเลยว่าสิให้เว้าอีหยังสินะรู้สึกว่าสามสิบชั่วโมงก็เท่านั้นล่ะพี่น้องบัดทีนี้เฮ็ดใบขับขี่ผ่านพอดีหกเดือนมาอยู่เยอรมันแล้วก็ได้เฮ็ดงานอยู่โอเบอร์เพลิงเกอร์เป็น พนักงานแคชเชียร์นะคะเฮ็ดได้ประมาณสี่เดือนครึ่งบอกว่าบ่มักแล้วอีกอย่างมันไกลความเงินเดือนตอนนั้นประมาณสิบ สี่สิบห้าปีที่แล้วเอ่อชั่วโมงละเจ็ดกิโลเจ็ดสิบเอ็ดเซนต์นึงพี่น้องอ่า บัดนี้เนี่ยข่อยก็เลยออกบัดที่นี่ข่อยก็เลยออกเออ หั่นล่ะพี่น้อง มันสิยาวเกินไปเดี๋ยวข่อยสิเว้าเรื่องต่อไปว่าข่อยออกแล้วข่อยสิข่อยได้งานอีหยังแน่แล้วแล้วเริ่มต้นสิมาได้เปิดร้านอาหารไทยนี่ข่อยเฮ็ดอีหยังแน่เนี่ยตอนนี้ข่อยเปิดร้านอาหารไทยอิมบิสนะคะเนาะเนี่ยเห็นบ่ ข่อยเก็บแล้วข่อยกำลังสิกลับบ้านมื้อนี้แขกบ่หลายปานใดวันจันทร์อยู่โควิดเนาะพี่น้อง เดี๋ยวข้างหน้าสิข้างหน้าจะต่อไป episode ต่อไปก็สิมาเว้าเรื่องว่าเปิดร้านอาหารไทยเป็นจังไดพี่น้อง เอ่อร้านอาหารไทยอิมบิสนะคะเนาะอ่า โอเคมาบอกถึงเรื่องเรียนแล้วเออ ข้างหน้าค่อยเว้ากันเรื่องต่อไปนะพี่น้องเนาะ โอเคเดี๋ยวข่อยกลับบ้านไปหับลูกข่อยกัน โอเคค่ะสำนีนะคะสวัสดีค่ะ